我が剣よ、影に従え。逃がさない。
ใครก็ได้หยุดตูที สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิว Keqing พูดแล้วก็เริ่มเลยดีกว่า Keqing ครับเป็นตัวละครธาตุไฟฟ้านะครับ และที่สำคัญเป็นตัวละคร 5 ดาว แม่งออก rate ยากจัดๆ การโจมตีปกติของ Keqing นะครับจะเป็นการโจมตีทั้งหมด 5 ที และที่สำคัญการโจมตีครั้งที่ 5 จะวาร์ปไปข้างหลังศัตรูครับ วาร์ปข้างหลังศัตรูได้แต่ไม่วาร์ปหลังรั้วไม้ GG ส่วนการชาร์จโจมตีจะเป็นการฟันแบบ 2 ทีแต่รุนแรงกว่าการโจมตีปกตินะครับ ส่วน skill มีชื่อว่า Stellar Restoration จะเป็นการแปะ mark ใส่ศัตรูที่ใกล้ที่สุดครับ แล้วถ้าเกิดเรากด skill อีกทีนะครับจะเป็นการวาร์ปไปฟันทันทีครับ เดี๋ยวนะคนละวาร์ปคนละวาร์ปใจเย็นๆ และถ้าเกิดเรากด E ค้างนะครับ มันก็จะเลือกตำแหน่งปาตามที่เราต้องการเลยครับ ยังก่อนครับยังไม่หมด เราสามารถปา mark แล้วก็สามารถระเบิด mark ได้ด้วยการชาร์จโจมตีเลยนะครับ อย่างกับปาระเบิดแล้วใช้รีโมทกดระเบิดนี่แหละ แต่มันต้องใช้ดาบกดเนี่ยสิ ulti จะเป็นการฟันต่อเนื่องแบบวงกว้าง แล้วจะเป็นการโจมตีธาตุนะครับ แล้วก็มีฮิตสุดท้ายที่แรงมาก โอ้โห เวอร์จิลชัดๆ เรามาดู Passive Skill กันเลยดีกว่า Thundering Penance นะครับ เราจะต้องใช้ skill E แล้วก็ต้องวาร์ปไปด้วย ซึ่งจะทำให้การโจมตีปกติของเรานะครับ กลายเป็นการโจมตีธาตุคล้ายกับมีด 1,000 องศาพร้อมที่จะฝ่าทุกอย่างที่ขวางแน่ ในระยะเวลา 5 วินาที และจำเป็นต้องปลดขั้นหนึ่งก่อนถึงจะได้มาใช้ครับ Aristocratic Dignity หลังจากที่เรากด ulti นะครับ เสริมทั้ง crit rate กับชาร์จ ulti อย่างละ 15%เป็นเวลา 8 วิ แล้วบอกเลยว่าตัวละครเนี่ยครับปลดขั้นแล้วมันจะเสริม damage crit ที่เยอะมากด้วยนะ skill อันนี้ครับต้องปลดขั้น 4 ก่อนด้วยครับ Land Overseer ครับการสำรวจในทวีปริยูครับจะเร็วขึ้น 25%แต่ผมเชื่ออยู่แล้วไม่มีใครเขาส่งตัวละคร 5 ดาวไปสำรวจหรอกจริงป่ะ ในเรื่องของกลุ่มดาวผมขอสรุปสั้นๆเลยแล้วกันนะครับ อันแรกถ้าเรากด skill แล้ววาร์ปไปเราจะได้ damage ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น 50%อันที่ 2 การโจมตีปกติและชาร์จโจมตี ถ้าเกิดผลกระทบธาตุไฟฟ้าโอกาสที่จะเกิดอณูธาตุ1ลูกมีอยู่ 50%เกิดทุกๆ 5 วิ อัน 3 ไม่มีอะไรมากเอาจริงมีแค่อัพเวล ulti ภายใน 10 วิหลังจากเกิดปฏิกิริยาธาตุที่เกี่ยวกับไฟฟ้าเพิ่มพลังโจมตีอีก 25%อันที่ 5 ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่อัพเวล skill ขึ้นแค่นั้นเองครับ อันที่ 6 ทั้งการโจมตีปกติชาร์จโจมตีใช้ skill ธาตุหรือปล่อย ulti จะได้ buff พลังโจมตีไฟฟ้าอีก 6%นาน 6 วิแล้วมันคำนวณแยกด้วยนะ เซตของ Artifact นะครับ ส่วนตัวผมจะใช้เซตของ Thundering Fury นะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยว่ามันไม่เหมาะสำหรับคนที่ไม่สแปม skill กับ ulti ครับ ถ้าไม่ใช่สายสแปม ulti ก็ไปสายตีธรรมดาก็ได้ครับ ไปใช้เซต Berserker 2 ชิ้นกับ Gladiator 2 ชิ้นเลยก็ได้ครับ ออฟหลักนี่จะเน้นไปทางโบนัสกายภาพหรือเสริมการโจมตีเลยก็ได้ครับ หรือจะเสริม crit rate ไปสักอันผมก็คิดว่าโอเคนะ ของที่ Keqing ควรจะเสริมหลักเน้นๆเลยนะครับ คือ crit rate ครับ มี crit damage ที่เยอะอยู่แล้วครับ crit rate เนี่ยต่ำเตี้ยเล่ดินมาก แต่สำหรับผมนะครับใช้เซต Thundering Fury นะครับ เน้นทำ damage ปฏิกิริยาธาตุแล้วก็มีเอฟเฟกต์เมื่อเกิดปฏิกิริยาธาตุจะลด cooldown skill ไป 1 วิ นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดปฏิกิริยาธาตุได้ตลอด
休むことも大事だけど。
ทำให้เราใช้ดาบสายฟ้าช็อตแบบตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ อาวุธที่ผมใช้คือ Skyward Blade ที่ได้มาจากตู้ปกติและแถมมันมาแทนตัวละครอีก อยากจะกำหมัดมาก ดาบตัวนี้จะเพิ่ม crit rate 4%และหลังจากที่เรากด ulti ไป ความเร็วเคลื่อนที่กับความเร็วในการโจมตีเพิ่มอย่างละ 10%ยังไม่พอ มีเสริม damage การโจมตีกับชาร์จอีก 20%ด้วยและออฟรองคือเก็บ ulti ไวอย่างกับสแปม Q เพื่อให้ได้ Play of the Game รัวๆอย่างนั้นน่ะ ถ้าคุณยังไม่มีดาบ Skyward Blade แล้วก็เรายังมีทางเลือกให้คุณอีก ก็คือไปใช้อาวุธ Battle Pass อย่าง The Black Sword เพิ่มความเสียหายทั้งปกติและชาร์จโจมตี 20%และค่าการโจมตีเกิดติด crit เราจะได้ heal ตาม damage ที่เราทำถึง 60%ในทุกๆ 5 วิ แต่สิ่งที่สำคัญคือออฟรองมันเพิ่ม crit นะครับ หรือถ้ายังไม่มีอีก Prototype Rancor ฮะทุกการโจมตีใส่ศัตรูจะเพิ่มพลังโจมตีและป้องกัน 4%มันเก็บ stack ได้ตั้ง 4 อันเนี่ยถ้าคุณตบแบบ non stop ยังไง buff มันก็อยู่ตลอดอยู่แล้วอะหรือถ้ายังไม่มีอีกดวงซวยอะไร drop ของไม่มี ใช้ Harbinger of Dawn เป็นดาบ3ดาวที่ผมคิดว่าเข้าทางกับ Keqing มากสุดละเมื่อเลือดเราสูงกว่า 90% crit จะเพิ่ม 14%และถ้าคุณขัดเกลาจนถึงเวล 5 เนี่ย crit rate จะเพิ่มขึ้น 28%ใช่ครับ 28 คุณฟังไม่ผิดหรอก และออฟรองของมันคือเสริม crit damage ด้วยคุ้มเวอร์
我が剣よ、影に従え。陣営のごとく。ほっ。はっ。
และ combo ที่ผมชอบใช้ที่สุดคือบาบาร่าครับ โดยการใช้ skill E ของนางครับ จะมีวงแหวนธาตุน้ำอยู่ และตอนเราใช้ skill ของ Keqing ที่ทำให้เป็นการโจมตีธาตุแล้วเกิดปฏิกิริยากับน้ำหรือที่เรียกว่าช็อตไฟฟ้าครับทำให้เกิด damage เพิ่มขึ้นแบบฟินเวอร์ และทำให้เราได้เกจ ulti เพิ่มขึ้นด้วย เป็น wombo combo ที่โหดในระดับหนึ่งเลย
みんなを守るから。
แล้วก็อย่าไปทดลองที่บ้านกับสลามไฟฟ้าเด็ดขาด ทั้ง skill ulti เจอกับไฟฟ้าด้วยกันมันก็เปล่าประโยชน์ทันทีอ่ะ
世の流れを切り
Nope, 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 nope.
ทั้งหมดก็มีเท่านี้แหละครับ ก็ฝากกดไลค์ แชร์ Subscribe ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ